สวัสดีครับ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านครับ เพื่อนยูทูบเบอร์ครับ พาทุกท่านมาดักตุ้มปลาไหลครับวันนี้ บรรยากาศตอนเย็นครับ สิบเจ็ดนาฬิกา สี่สิบนาทีเข้าไปแล้วครับ จะใส่เสร็จหรือเปล่าไม่รู้นี่ นะครับ ตุ้มเรา เหยื่อ วันนี้ไม่มีน้ำปูครับ น้ำปูหมด ได้ ไส้ปลาทูมามาเสริมครับ ก็เลยเป็นสี่อย่างเหมือนเดิม ก็จะมีหอยเชอรี่ไข่ไก่ แล้วก็ ไส้ปลาทูแล้วก็ ไส้เดือนนิดหน่อยครับ หลังแรกจะใส่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเจาะก่อนนะครับ มันจะเสียเวลา คลิปมันจะยาว ครับ เจาะแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ ตอนนี้แหละครับ ประมาณนี้ ก็น่าจะโอเคอยู่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ใส่เหยื่อเลยครับ ต้องทำงานแข่งกับเวลาครับ โอเคครับ แล้วก็เหย่าไส้ครับ โอ้เหนื่อยครับ อะไรปิดครับหญ้าเอาหญ้าปิดครับ ปิดคุมไว้เลยครับ กันอายครับ นี่ครับ หญ้านี่คุมได้วันเดียวครับวันถัดไปก็มันก็เหี่ยวแล้ว ทับไปหน่อย โอเคครับ เสร็จครับหนึ่งหลัง แล้วต่อไปผมจะไปใส่ตรงนู้นครับ นู่นครับ ใส่ตรงนู้นหลังหนึ่ง ก็ ตรงนี้หลังหนึ่งแล้วก็ไล่ไปนู่นเลยครับ จะได้กี่หลังก็แล้วแต่ครับวันนี้ เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดียามเช้าครับ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับไม่เช้าแล้ว พาทุกท่านมายกตุ้มปลาไหลครับ เมื่อวานมาใส่เอาไว้ครับค่ำๆครับ ได้ใส่แค่ห้าหลัง โอ้ มืด นะครับ หลังอยู่ตรงนี้ครับย้อนแสงหรือเปล่านะ หลังนี้ที่สาธิตใส่ให้ดูเมื่อวานครับ อ่ะ โอ้ เตะขากล้อง อ่ะยกกันเลยครับ ไหนๆก็มาถึงแล้ว โอ้ย เหนื่อยมากครับเดินมาก็เหนื่อยพายเรือข้ามมาวันนี้ไม่ได้เอารถข้าม ดูครับมีตัวไหม โอ้ ว่างเปล่าครับ หลังแรกก็ฟาวแล้ว ไม่มีน้ำปูไม่เข้าจริงๆครับ ไปต่อครับสงสัยจะแห้วครับไม่มีน้ำปูไม่เข้าจริงๆเลย เออมันไม่เอาจริงเลย ต่อเลยครับ ถ้าหลังนี้ไม่เข้าก็แสดงว่ามีสิทธิ์แห้วครับ เพราะมันไม่มีน้ำปูครับ อ๋อ ไม่แห้วครับ ตัวไม่ค่อยโตครับ นะครับ ก็ใหญ่อยู่ครับแต่มัน ไม่ ไม่มีปลาไหลใหญ่หรือเปล่า ตัวหนึ่งครับ รอดแห้วครับ ไปต่อครับรอดแห้วมาได้แล้วครับหนึ่งหลัง โอ้นึกว่าจะแห้วซะแล้ว ดูหลังนี้ครับ โอ้มีครับ ตัวงามอยู่ เออไม่แห้วครับไม่แห้ว ตัวงามเลยครับ นะครับ โอ้ยมองไม่เห็น นะครับตัวงามเลย ส่องอย่างนั้นตุ้มมันก็ลายครับ นะครับ ตัวงามเลย หนึ่งตัวครับ รอดแห้วแล้วครับ เอาได้มาหนึ่งตัวงามครับ มาต่อครับ นึกว่าจะแห้วไปแล้วครับได้มาสามหลังได้มาสองตัว มันเข้าอยู่ครับแต่มันเข้าหลังละตัว มัน มันไม่เหมือนเหยื่อเต็มสูตรครับถ้าเหยื่อเต็มสูตรเนี่ยมันจะเข้าหลังละสองหลังละสาม นี่มันเข้าหลังละตัวเองครับ แล้วก็แห้วไปหนึ่งหลังครับเดี๋ยวไปดูต่อครับ ไปต่อครับ มันก็อาจเป็นไปได้ครับว่าที่มันเข้าหลังละตัวมันอาจจะปลาไหลบริเวณนี้มันไม่ชุมหรือไงนี่ครับ แต่ว่าเท่าที่เคยใส่มานะครับถ้าอย่าง พื้นที่แบบนี้มันน่าจะมีสองมีสามบ้าง นี่ ไม่มีลุ้นสองสามเลยครับลุ้นรอดแห้วอย่างเดียวครับ เพราะว่าเหยื่อมันไม่ ไม่ครบสูตรครับ เอามาดูหลังนี้ครับ นะ ไม่มีครับ ไม่มีครับฟาวครับ ไปต่อครับ โอ้ มีครับ ตัวไม่ค่อยโตครับสองตัวครับ มีสองตัวครับตัวไม่ค่อยโตครับ ตัวหนึ่งงามๆอยู่ครับ ครับ ห้าหลังได้มา สามตัวครับ อีกตัวหนึ่งเล็กๆครับไม่นับครับ โอ้ ดีไม่แห้วครับ เนี่ยครับเหยื่อไม่เต็มสูตรแล้วมันก็เข้าอย่างเงี้ยครับมันเข้าห่างๆครับมันเข้าผมไม่เถียงหรอกครับว่ามันเข้าอ่ะใส่อะไรมันก็เข้าแต่มันเข้าห่างๆครับ เข้าหลังละตัวหลังละตัว บางทีก็ไม่เข้าเลยครับ ครับมาสรุปผลงานกัน เดี๋ยวสูตรมั่วครับ โอ้ เข้าแค่สามหลังครับเกือบแห้วครับ นึกว่าจะแห้วซะแล้ว จั่วไปหลังแรกก็แห้วเลย คิดว่าโอ้แห้วแน่นอนละวันนี้ เนี่ยครับ ได้มาสามตัวครับสี่กับตัวเล็กๆครับ ไม่ต้องไปนับมันหรอกครับตัวเล็กๆอ่ะ นะครับ มองไม่เห็นครับ สามตัวครับ เข้าไปสามหลัง สี่ตัวเล็กครับไม่ต้องไปนับมันตัวเล็ก โอ้ยเกือบแห้วครับ ห้าหลัง เหยื่อสูตรมั่วครับ มี หอยเชอรี่ ไข่ไก่ ไส้ปลาทูแล้วก็ไส้เดือนนิดหน่อยครับ ไม่มีน้ำปูครับ ไม่มีน้ำปูนี่ไม่เอาเลยครับ ปกติเข้าหลังละสองหลังละสามก็มีนี่ไม่ไม่มีเลยครับ เอาครับ ได้มาสามตัวครับตัวที่สี่เล็กครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามให้ครับ ขอบคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ